ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็คนดูที่หมอยยังไม่ขึ้นทุกท่านด้วยนะครับ อุ๊ย อุ๊ยขอโทษแล้วกันนะครับ เออ บางคนอาจจะขึ้นแล้วไง เออ ที่ดูนะครับ อืม <laughs> ก็ถ้าใครเข้ามานะครับ วิธีการสมัครก็คือไม่ต้องพิมพ์อะไรก็คือพิมพ์รหัสผ่านไปเลยนะครับ สองครั้งนะครับ พิมพ์ไปหนึ่งครั้งแล้วก็พิมพ์เหมือนเดิมอีกครั้งนึงนะครับ แบบนี้มันก็จะสมัครให้แล้วนะครับ แล้วเวลาการเข้าครั้งต่อไปก็แค่พิมพ์รหัสเฉยๆนะครับ ไม่ต้องพิมพ์อะไรเลย จะได้ไม่ต้องงงนะ เออ แล้วก็ตรงนี้คือที่โดดปากกัวนะครับ ชึบ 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 ไอ้ห่า โอเค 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 ไม่โดดก็ได้ครับ อันนี้คือ in เอ่อ เอ่อ info อ่ะ info ก็คือพวกกฎต่างๆนะครับ อันนี้คือ buy in charge นะครับ แล้วก็มีถ่ายรูปคู่กับอันนี้ได้รับเงิน เอ่อ หนึ่งแสนบาทเลยนะครับ เป็นรุ่นรับนะครับ ไม่ได้รับนะ ร้านค้ายศนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ถ้า YouTube ก็ต้องพัน sub ขึ้นไปนะครับ ผมก็เลยได้ยศ YouTube เอ้ย ผมสามารถเปิดก๊อตได้ด้วยนะครับ ยศ YouTube นะ เดี๋ยวขอเปิดไฟล์เลยแล้วกันนะครับ นี่นะ เออ ตรงนี้คือวาร์ปต่างๆนะครับ เราสามารถไปดูได้ นี่ วาร์ปก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ มี port แล้วก็มี shop แล้วก็พวกนี้นะครับ มี Skyblock ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดู shop ก่อน แล้วก็จะพาไปดู Skyblock นะครับ นี่ ถ้าไม่ bug อย่างนี้ก็ไม่หายก็ต้องเอาพิมพ์เรื่อยๆเหรอ ไม่ได้อะ ต้องกดแก้นี้นะครับ นี่ ว้าว มันช่างสวยไปเลยนะครับเนี่ย ทุกคนคิดว่ามันสวยไหมครับ ดูดิครับ สวยมากเลยนะครับเนี่ย เออ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปดู Skyblock กันนะครับ spawn ก็เล็กๆนะครับ ไม่งงนะครับ อันนี้ shop รายละเอียดอื่นๆ เดี๋ยวทุกคนก็ต้องเข้ามาดูด้วยเนาะ อย่าให้ผมรีวิวหมดนะ อย่า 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 อย่าขี้เกียจเข้ามาดูนะครับ ทุกคนต้องเข้าเซิร์ฟมาดูเองนะ อืม แต่ไม่เข้ากูต่อยนะครับ อืม ต่อยถึงบ้านนะครับ โอเค นี่เรียบร้อย กดมาแล้วก็สามารถทำนี้ได้เลยนะครับ โอเค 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 อย่าตกนะเว้ย โอ้โห ไม่ตกไป เอาไม่ตก โอเค ขุดไปครับ ขุดไปครับ ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน นี่ แล้วก็นี่ เอา อุ้ย อุ้ย เนื่องจากเราบินได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องใช้ความโกงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ่อ หินให้หน่อย ผมทำไม่เป็นนะครับที่ปั๊มปั๊มหินเดี๋ยวให้แอดมินสอนทำนะครับเผื่อทุกคนอยากรู้นะเผื่อมือใหม่อยากรู้ว่าการเล่นสกายบล็อกต้องใช้ทำยังไงนะครับก็คือที่ปั๊มหินเดี๋ยวให้แอดมินทำให้ดูแล้วผมก็จะบอกวิธีการทำนะครับ อ่านี่แอดมินขุดแล้วนะครับ นี่ขุดตามแอดมินเลยนะครับทุกคน แบบนี้นะครับแล้วเราก็ต่อมาอย่างนี้นะ เราทำไงต่อแอดมิน วาง แค่นี้เองเหรอ ทำไมมันง่ายแค่นี้อะครับแล้วเราก็ อยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็มาขุดตรงนี้ได้เลยขุด เติบเติบเติบตรงนี้ได้เลยนะครับนะแต่ผมไม่มีที่ขุดนะครับ ตอนแรกมันก็จะมีของฟรีให้อยู่นี่แล้วก็คราฟที่ขุดได้นะ นี่แล้วก็ โอเค ไอมีให้ที่ขุดแล้วนะครับ เราสามารถคราฟที่ขุดไม้มาขุดได้นะตอนแรก นี่แล้วก็ขุดไปเลย ทางที่ดีนะผมว่าเราควรที่จะ เอาไอ้ข้างล่างเนี่ย โอ้มันมันเล่นกูมันเล่นกูนะครับไอ้มิน โอเคเดี๋ยวผมทิ้งไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวเอาชีวิตรอดนะครับผมไปละบ๊ายบายครับผม